บอกเธออย่างนี้ ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสี แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยน
สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปประกอบแล้วก็ภาพในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ เพจ Go Slow Sound สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นเพจทาง Facebook นะครับ วันนี้ทางช่องก็ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้นำ คลิปแล้วก็ภาพบางส่วนของทาง รุ่งนิรันดร์ภาพยนตร์นะครับนำมาจัดทำเป็น เรื่องราวและก็รวบรวมเป็นหนังกลางแปลงอีกหน่วยหนึ่งนะครับ ให้แฟนๆ เอฟ ซี หนังกลางแปลงในประเทศไทยเราได้ รับชมและก็สัมผัสในผลงานนะครับ สำหรับรุ่งนิรันดร์ภาพยนตร์นั้นก็ เป็นคลิปเปิดตัวมาแล้วนะครับ ของแสงสีเสียงนะครับ ก็เสียงดีทีเดียวนะครับซึ่ง รุ่งนิรันดร์ภาพยนตร์นั้นก็ใช้ด้วย ระบบ ดิจิตอลนะครับที่สมบูรณ์แบบนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ มีหนังใหม่ๆไปคอยต้อนรับ เจ้าภาพกัน ทุกรสชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งอินเดีย มีหมดนะครับ ซึ่งหน่วยรุ่งนิรันดร์ภาพยนตร์นั้นก็ นับว่าเป็นหน่วยที่ระบบเสียงดีมากนะครับ ซึ่งระบบเสียงที่ใช้ก็เป็นระบบ โกสโลนะครับซึ่ง บนจอของนิรันดร์ภาพยนตร์ก็จะมี โลโก้นี้อยู่นะครับ ซึ่งทางผมเองก็ได้ติดตาม ทางเพจ Go Slow Sound สองพันยี่สิบ ทาง Facebook นะครับแล้วก็ได้ดู หลายๆคลิปนะครับ ซึ่งผลงานของรุ่งนิรันดร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังที่ ไม่ว่าจะเป็นแสงตอนฉายนะครับหรือภาพ ประกอบ คลิปต่างๆนะครับที่ดูก็ภาพคมชัดสมจริงนะครับแล้วก็ระบบเสียง มีเพลงที่เร้าใจมันสุดๆนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับอยากจะติดต่อหนังกลางแปลงรุ่งนิรันดร์ภาพยนตร์นะครับ ก็ลองไป โทรที่เบอร์ของ ทาง Go Slow Sound นะครับก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามดูนะครับถ้าชื่นชอบในผลงานของ รุ่งนิรันดร์ภาพยนตร์นะครับ สำหรับเรื่องราว ของรุ่งนิรันดร์ภาพยนตร์ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณทางเพจ Go Slow Sound สองพันยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้นำคลิปแล้วก็ภาพประกอบมาจะทำเป็น เรื่องราวเป็นคลิปนะครับรวบรวมอีกหนึ่งหน่วยหนังกลางแปลงนะครับไว้ที่ช่องของเรานะครับซึ่งในตอนนี้ก็มีราวๆสี่ร้อยกว่าหน่วยแล้วนะครับที่ทางช่องเราได้นำผลงานภาพผลงานต่างๆนะครับมาจะทำเป็นคลิปแล้วก็เป็นการแนะนำหน่วยหนังต่างๆนะครับให้ แฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงไปสมโภชในงานพิธีการต่างๆในแต่ละจังหวัดนะครับ ก็เข้ามาดูที่ช่องเราได้เลยนะครับ เหมือนเป็นการเปิดดูแคตตาล็อกของหนังกลางแปลงในประเทศไทยนะครับ มีทุกภาคนะครับ เหนือจดใต้เลยนะครับ ที่ช่องของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ